เลิกงามยามดีนะครับ วันนี้นะฮะผมก็ได้จัดเตรียมรถคันนี้นะครับ พร้อมที่จะจัดส่งให้ลูกค้านะครับ FC จากช่อง YouTube 168 Channel นะฮะต้องขอบคุณด้วยนะครับที่ตั้งใจมาอุดหนุนนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจนะครับ รถผมการันตีทุกคันนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่เคยตัดต่อไม่เคยจมน้ำแน่นอนนะฮะหากถ้าทุกลูกค้าท่านใดนะฮะซื้อรถไปแล้ว ตรวจสอบว่าเคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อน หรือว่าเคยตัดต่อเคยจมน้ำผิดกฎหมาย ผมการันตีซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ อันนี้ ผมจะรีวิวรายงานตรงทุกคันนะ แล้วก็จะมีรถเข้ามาใหม่นะ ก็จะเป็น Toyota Revo คันโน้นฮะ Toyota Revo เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ รถคันนี้วิ่งเพียง 7,000 กิโลเท่านั้น แต่ส่วนรถคันนี้นะครับ ผมปล่อยวันนี้ คันนี้ไม่50,000 กิโลนะครับ ที่ผมไปซื้อมาจากอำเภอ เขาสวนกวางที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปล่อย รถคันนี้ก่อนนะครับ ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมอบของขวัญให้ลูกค้าเล็กๆน้อยๆนะฮะผม อ่ะเดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมรถคันนี้ก่อน พร้อมที่จะส่งมอบนะครับ วันนี้ลูกค้าก็ได้ฤกษ์ 9:59 นาทีนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเตรียมตัวกันเลยครับลูกค้าก็จาก YouTube นะครับ ช่อง 168 Channel นะครับ ได้ฤกษ์วันนี้ 9:59 นาทีนะครับ
59
ก็ดูแลให้หมดแล้วนะครับคันนี้รถมาจากอำเภอ เขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถสวยเนาะ
ค่ะ
ก็พอใจใช่ไหมครับ ลูกค้าดูแล้วก็เป็นไงบ้างครับรถสวยเลย
สวยค่ะ สวยสภาพดีค่ะ
<laughs> ครับ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ เดินทางมาไกลด้วย แล้วก็ ผมก็ยินดีรับใช้บริการนะครับ ยินดีแล้วก็ด้วยความเต็มใจแล้วก็เต็มที่นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับช่อง 168 Channel นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอประเมินคะแนนความพึงพอใจนะครับ ทางช่องผมด้วยแล้วก็การบริการนะครับ ถ้าเต็ม100คะแนนลูกค้าให้เท่าไหร่ดีครับ
เรียบร้อยค่ะ
โอ้ให้เต็ม100เลยขอบคุณมากครับผม แล้วเดี๋ยวผมมีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับ มอบให้กับลูกค้านะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกค้าได้มีรถใช้ต่อแล้วก็เฮงๆรวยๆนะครับผม เดี๋ยวผมขอของขวัญให้ลูกค้าหน่อยครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นของขวัญให้ลูกค้านะครับ เล็กๆน้อยๆครับผม ขอบคุณครับ เฮงๆรวยๆนะครับผม
ค่ะ
ครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้สวัสดีครับผม